เอาละค่ะเดี๋ยวเรานะคะเชิญน้องกุญแจซอนด้วยค่ะ นี่นะนะคะเอาละค่ะทั้งสองท่านเลยนะคะโอ้โหงั้นเดี๋ยวขอยืนตรงกลางได้ไหมคะนะคะ เดี๋ยวแม่จะยืนตรงไหนดีนะคะ ได้ค่ะด้านล่างอ๋อพี่คะนิดนึงแล้วกันเนาะเดี๋ยวขอสัมภาษณ์นิดนึงนะคะอ่ะเป็นไงคะเหนื่อยไหมคะทั้งสองท่านเลยเหนื่อยไหม
นิดนึงครับพอดีเมื่อวานมีคอนเสิร์ตใหญ่ก็ใส่ไปเต็มที่เลยแต่วันนี้ก็พร้อมมาสำหรับงาน Chic Chocolate 2009โดยเฉพาะเลย
ในหุบปากหวานด้วยนะคะอะไรคะน้องกุญแจซอนแล้วคะเป็นไงคะเหนื่อยไหมคะ
หนูก็นิดนึงเหมือนกันค่ะเพราะเมื่อวานก็ไปงานเดียวกับพี่ทีค่ะ
ใช่
อ๋อนะคะ
ค่ะงานแข่งขันอ๋อมันเป็นเฮ้ยไม่มันเป็นแบบว่า
ไม่ใช่
AF Fan Festival ค่ะเป็นงานแบบว่ารวมรุ่นตั้งแต่รุ่น2ถึงรุ่น6ค่ะ
อ๋อ นี่นะ
แล้วก็มีซุ้มเกมมีแบบคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ไหมสนุกไหม
ใช่ค่ะสนุกค่ะ
สนุกมากใช่ไหมคะอะไรคะน้องกุญแจคะน้องกุญแจซอนคะตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างคะ
ใช่ ค่ะ ตอนนี้อะค่ะก็ มี
อืม
ใช่ค่ะเป็นอัลบั้มเพลงอะค่ะก็เป็นอัลบั้ม
ค่ะ
AF6 เรเบตอง The Album ค่ะก็
ค่ะ
หนูก็ร้องเพลงรักแล้วต้องพูดค่ะ
อ
ค่ะส่วนพี่ทีก็ร้องเพลง
ืมนะคะ
ตอบได้อยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องถาม
ใช่
นะคะอ่ะ
ค่ะ
ครับผมแต่ว่าเพลงของ
ค่ะ
ทีและก็ซอนเนี่ยยังไม่ได้ on air ยังไม่ได้โปรโมทก็คือเร็วๆนี้ครับผม
ค่ะ นี่นะคะก็เร็วๆนี้นะคะน้องทีคะมาถึงปุ๊บเนี่ยได้เดินดูบริเวณงานของเราบ้างหรือยังคะ
ลองฟังกัน ดูแล้วครับผมมีช็อกโกแลตเยอะแยะเลยโอ้โหแบบน่ารับประทานมากเลย
นี่ ใช่ไหมคะแล้วน้องกุญแจซอนล่ะคะ
ใช่
หนูก็ทราบมาว่าพี่อ้ำก็มาค่ะใช
ใช่นี่พี่อัมนะคะนี่ร่วมกันวาดรูปเนี่ยด้านหลังด้วยเป็นจิตรกรรมนะคะ
่ ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะแล้วก็หนูเหรอแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือจะมีการซื้อช็อกโกแลตเพื่อเป็นการร่วมทำบุญใช่ไหมคะค่ะ
ค่ะ ใช่นะคะเดี๋ยวเราจะมาร่วมทำบุญกัน
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเดี๋ยวเราจะนะคะนำช็อกโกแลตนะคะมาไว้บนเวทีอาเชิญเลยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวใครร่วมทำบุญกันนะคะรู้สึกว่าน้องทีคะวันนี้จะมีของที่ระลึกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็คือผมเตรียมของฝากจากเกาหลีมาเลยนะฮะสำหรับใครที่ซื้อช็อกโกแลตเนี่ยเราจะแถมของฝากจากเกาหลีให้ด้วย
ค่ะ นี่ นี่นะคะ
สัมมนาคุณฟรีเลย
โอ้โหนะ
แบกมาจากเกาหลีโดยเฉพาะนะฮะเพื่อมาแถมให้ในงานนี้
เมื่อกี้มีรูปคนที่ไปเกาหลีกับน้องทีด้วยนะถ่ายมาเมื่อกี้ใช่ไหมเขาไปหมดเอาเขาไปหมดนะโทษทีค่ะพี่นะคะไม่ทราบเลยว่าไปหมดนะคะอ่ะและเดี๋ยวน้องทีจะมีของที่ระลึกให้ด้วยสำหรับคนที่ประมูลนะคะเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาช็อกโกแลตนิดหนึ่งแล้วกันนะคะนี่บริเวณโซนด้านนี้ค่ะเป็นช็อกโกแลตจากโกโก้บีนนั่นเองค่ะซึ่งอันนี้เนี่ยนะคะจำหน่ายราคาเริ่มต้นอยู่ที่200 บาทแต่ถ้าหากว่าอยากที่จะให้มากกว่านี้ก็ได้เพราะว่ารายได้ทั้งหมดค่ะเรานำไปนะคะสมทบค่ะแล้วก็นำไปมอบให้กับน้องๆผู้ยากไร้นะคะในช่วงของเทศกาลวันเด็กเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นการร่วมทำบุญกันค่ะจะให้มากกว่า200ก็ได้นะคะต้องบอกนิดนึงค่ะว่าอะไรนะคะ นี่เอาดูเอามีคนอยากดูนะคะพี่เคยดูนะคะนะ200 บาทเริ่มต้นแต่มากกว่า200ได้นะที่สำคัญเนี่ยนะคะ ซื้อปุ๊บนะเดี๋ยวเรามีของที่ระลึกค่ะจากน้องทีด้วยเป็นของที่ระลึกจากเกาหลีใช่ไหมคะ
ครับผม
นี่ถือใช่ค่ะน้องเขาบอกมีลายเซ็นด้วยใช่ไหมมีลายเซ็นด้วยนะคะมีลายเซ็นนะสำหรับน้องทั้งสองท่านด้วยนะคะ